ฮัลโหลครับผับเปิดกี่โมงเหรอ
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอเคครับฮัลโหลครับไปผับไหมครับไปผับไหมครับ
ครับ
พาไปผับหน่อยได้ไหมครับ
มันเป็นใครถึงกล้าปฏิเสธที่ผมแม่งผมฉุนสาวสาวเมืองนี้เลยวะพี่
ใจเย็นน้องมันก็ต้องมีอันนี้มัน
ผับมันอยู่ตรงไหนเหรอครับ
มีตังค์ไหมล่ะเดี๋ยวพี่พาไป
จะให้ผมเลี้ยงเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลกำนันอยู่ไสครับ
อ่าน ไอ้เหี้ย เสียงคน
โอเคคำเหลารออยู่เนี่ยโอ้โห รอรออยู่หมองคนยืนหลายๆเนี่ย
คำละ คำเหลาเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับพี่ชายหัวแดงครับ
ว่าไงครับลุงพี่
มันจะมีสักห้าหมื่นไหมครับ
เออหาหมื่นบ่มีก็ยังฟาร์มอยู่เลยลุงพี่ บ่มีบ่มีข่อยมีในใจอ่ะเอาไปเลยว่า
พาเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงสาวไปไหม
หาหมื่นเจ้าเลี้ยงผมบ่ล่ะผมไปนำเท่านั้นล่ะ
เลี้ยงครับเลี้ยงเลี้ยงมีรถสี่ป่ะมีรถสี่ประตูป่ะ
บ่บ่บ่มีแต่รถสี่แปดคันเดียวน่ะ
ผมอยากไปด้วยจัง
ดูดบุหรี่กับดูดจิ๋มแบบไหนเท่กว่ากันครับ
มันไป งั้นฝากมารับน้องด้วยได้ไหมไปไปไปส่งผมเดี๋ยวผมพาไปป่ะ ผมเลี้ยงเอง
ได้มองไหนมองไหน
ข้างหน้าเนี่ย
ไป
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเขามารับอีกรอบหนึ่ง
เรียกอีหลีเด้อบ่มีเงินเด้อลูกพี่
โอเคโอเค ไปเป็นอยู่
เจ้าเจ้าเจ้าซื้อไว้จังไหน
ชื่อตอสชื่อตอสครับชื่อตอส
โอเคครับ
ชิวชิวไป
เลี้ยวขวา
ส่งหมองไหนส่งหมองไหน
มาลีอย่าสนใจพวกสั่ง
ลงไปเลี้ยวขวา
กูจะตัดช็อตหัวเราะไปนะไอ้สัตว์
ให้ไปหาคนนั้นคนนี้มากคน
ใครตัดไปกูโกรธ
ลงไป
ที่เขาดูมึงจริงเขาต้องเข้าใจมึงจริง
ใช่ครับ ลงไปอีก
ทางไหนอีกทางไหนอีก
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ๋อพับนี่บ่
ใช่ครับ นี่แหละ ซ้ายมือซ้ายมือเขาเปิดกี่โมงอ่ะช่วยอ่านหน่อยดิ
ผมบ่เห็นมันโพสต์ได้เลยมื้อเนี่ยยังบ่เคยเคยเห็นมันโพสต์หลายมื้อแล้วอ่ะมันบ่น่าจะ
โทรให้หน่อยโทรโทรให้หน่อย
มีอ่ะ เบอร์เบอร์เบอร์อิงนะเก้าศูนย์สี่สามห้า
ศูนย์สามสองเก้าห้าแปดผมโทรเบอร์นี้
ติดบ่อ้ายติดบ่
ไม่ติดอ่ะแป๊บนึงผมไปดูแป๊บลงไปดูแป๊บ ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับ
ผับเปิดไหมครับเนี่ย โอ้โหเงียบอย่างกับป่าชาติจีนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่อยู่อ่ะมันไปเขารับไหมอ่ะ
บ่บ่เงียบปิ๊บ ผมเห็นมันบ่ได้เปิดหลายมื้อแล้วเด้อ่ะ แต่ผับแต่ผับผมก็บ่เปิดผมผมก็เป็นเป็นการ์ดอยู่อีกผับหนึ่งอ่ะลูกพี่มันบ่เปิด อันลูกพี่ผมบ่
เป็นเป็น
ผมเป็นการ์ดเป็นการ์ด
เป็น อ๋อ ไม่ให้ไม่ได้หวังเองใช่ไหมครับเนี่ย
เอ้ยมันก็นิดหน่อยแหละลูกพี่มันก็แบบว่าแอบมองอ่ะ
ไปดูอีผับหน่อยได้ไหมไปดูอีผับพาผมไปดูอีผับหน่อย
อีกผับกับผับผมนี่แหละที่ผมเป็นการ์ดอยู่ว่าเขาไม่ได้เปิด
เพื่อมันเปิด
การเปิดมันก็ต้องโทรบอกผมตัว
อ้าว
ลูกพี่ผมอ่ะ
มันมีมันมีการหลายคน
โอเคได้ไป เงียบเลยว่ะลูกพี่เจ้าเจ้าหิวมาจากไหนเนี่ยเจ้าหิวผมว่าเจ้าหิวแล้ว อันเนี้ย <laughs> เจ้าหิวมันวะเจ้าหิวมันวะเจ้าหิวมันวะหิวก็หายอ่ะหิวก็หายเด็กอ่ะเออ
อะไรนะครับ หลุยหลุยครับสิบรอบแล้วนะ ผมไม่หิวครับผมแค่เงียบ
เงียบ เอ้ย แบบว่าหาคนคุยจังสิมันว่า
ใช่ครับมีไหมครับ แบบ เน้นเน้นคุย feel แฟนนะครับ ไม่ไม่ไม่หลังเข้าหน้าอย่างเดียวครับ
อืม อ๋อเจ้า
feel แฟน
อ๋อบอกบอกฟิลแฟนบอกท่านผมติดต่อคนหนึ่งได้จะเอาบ่
เอาครับเอา
สกาเลต
เอาลูกกู
ซื้อสกาเลต
ต๊อดติไปนะครับ
ซื้อสกาเลตซื้อสกาเลต
ไหนไหน ไหนเอามาดูหน่อยอย่าบอกนะผมสีอะไร
ผมสีชมพู
มึงลงไอดอ
กูว่าแล้ว
เราสนิทอยู่
ลไฟเพื่อใครได้มั้ยมาลีใช่มั้ยคนด
ลองลองเรียกมาหน่อยเดี๋ยวผมเชียร์เองู
โอเคได้
คนเนี้ย บอกไม่ต้องบอกว่าผมอะไรนะบอกมีคนอยาก
ได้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 
ความหน้ากากครับ คุ้นๆเลยคนเนี้ย
เป็นเป็นเป็นหมู่เจ้าบ่
เฮีย ไม่ใช่ครับมาได้วิชาเอาลูกตัวเองแล้ว แต่หน้ากากเอาลูกตัวเองแม่งเลย ไอ้เหี้ย แม่งลูกกูโดนเซิงแล้วหรือเปล่าวะนี่
เดี๋ยวหาเบอร์มันก่อน
บอกว่าลูกค้าคนนี้เงินดีเงินหนา
โอเคได้
ใช่หรอขอรับงานหรอ ฮัลโหลครับพี่ชาย
บ่บ่บ่ได้บ่ได้รับมันเฮ็ดงานอยู่ในผับนี่ล่ะ
อ๋อ
มันเฮ็ดงานอยู่ในผับผมนี่ล่ะ
ทำนานยังอะครับคนเนี้ย
อืมก็สักพักแล้วแต่แต่หลังๆบ่ค่อยมามันมันบ่ว่างครับมันบอกผมมันบ่ว่าง
อ๋อเขาคุย feel แฟนเหรอ
มันก็ผมก็ว่ามันก็คุยสนุกเด้ล่ะ คนอันสกาเลตอะ โทรบ่ติดว่ะบ่มาบ่อยู่หรอกว่าลูกพี่เงียบ
รู้
มิดมิดซีรี
รู้รู้ รู้ไหมคนชื่อสกาเลตอ่ะเป็นลูกสาวผมมันอ่ะ
อ้าวเหี้ยแล้ว <laughs> ขอโทษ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  โอ้ย ขอโทษครับ โอ้มัน อันน้องก็อาจจะไปหาเงินเล่นๆขำๆเหรอคุณพ่อเอ้ย จะไปหาตีจะไปหาตีตีคนลูกเจ้าเด้อ
อ๋อไม่ครับไม่ผมอยากถามว่าจะเขาทำงานจริงเหรอ
ก้อยกูตายคันสกาเลตฮู้ว่าว่าบักคำเหลานี่ไปหาบอกพ่อเขาเอาว่า เฮ็ดงานเนาะเจริญกู
ลองลองโทรมาเลยไหม
สิ
<laughs> ลูกกูทำงานแบบนี้ในวันนี้
มิดซีรีส์ว่าลูกพี่เงียบ
ตอนแรกเขาก็เป็นหมอดีๆนะ
เจ๊เขาเป็นหมอบ่
ใช่
เขาบอกว่าเขาบอกผมเคยเป็นหมอว่าเขาเขาเคยเป็นหมอแต่เขาบอกว่าเขาบ่เคยรักษาไผไว้ได้เขาเลยบ่เป็น
ผมอะ เลี้ยงมาตอนแรกเขาเขาบอกว่าเขาผมพาเขาไปต่างประเทศแต่เขาไม่ไปเขาบอกว่า
อ๋อ
เขามีเพื่อนเขายังยังอยากอยู่ประเทศนี้อยู่
อ๋อเมื่อเมื่อเมื่อวานเขาก็บอกผมผมสิชวนเขาไปปล้นนั่นล่ะเขาบอกว่า เขาเขาก็อันไปต่างประเทศสิไปต่างประเทศอ่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะ คือบ่ติดว่าลูกพี่ บ่แม่นเขาอยู่ต่างประเทศบ่
แล้วแล้วแล้วลูกผมนี่คุยอารมณ์แบบไหนอะ
บ่ฮู้บ่ฮู้มันมักหยอกมันมักหยอกผม <laughs> ก็แบบว่าแบบว่าเพื่อนกันน่ะคุยแบบสนุกเฮฮากันนั่นล่ะ
อ๋อ วายเพื่อนกันมึงสี่ลูกกูแล้วหรือเปล่านี่
เวลามันเจอผมผมก็เล่นกับมันนั่นล่ะ มันคนคุยสนุก
มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลย
ประมาณนั้น
ไม่ใช่ไปสี่แล้วเนี่ยครับไม่ใช่ลูกมันโดนแล้วเนี่ย
เออเอ้ย บ้าที่โอ้ยเจ้ากับหาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนว่าแม่น แบบ ผมมักหยอกกับมันมันก็หยอกผมนี่ล่ะ
หยอกยังไงอะ
เพราะมันสิ ก็แบบคุยเล่นกันนี่ล่ะ
มึงว่ามันเอาลูกกูยังเนี่ย
แบบคุยเล่นกันน่ะคุยแบบว่า แบบมันเจอผมสวัสดีครับเราที่รักเด้อจังซี่ผมก็เล่นกับมัน
เอาไม่ต้องมีที่รักด้วยอ่ะ
มันเล่นมันเล่นโอ้เจ้าเบื้องหน้าผมนี่ไผไผสิเอาผมเจ้าเบื้องดิ
ไหนเอาหน้ากากออกดิ ขอส่องหน่อยดิ ถ้าปิดปากอ่ะ โอ้
เจ้าเบื้องหน้าผมไผสิมาเอา
โอ้โหหน้าอย่างนี้แหละตัวหื่นเลย
โอ้โหเรียบร้อย
หันมาตรงๆดิหันมาตรงๆหันมาตรงๆไหนดูดิไหนพูดดิ
บ่แม่นอ่ะเอาเบิ่งเบิ่ง เจ้าเบิ่งเจ้าจ้องตาผมเจ้าจ้องตาผม
สีตาลามกด้วยเนี่ย
อืมเว้าไปทั่วที่โอ้
ลูกตาสองแว่นสอง
หาขวเนาะลูกพี่ บ่แม่นมันบ่แม่นบ่แม่นจังซั่น
อันนี้เลียมาหรือเปล่าเนี่ยปากดำเนี่ย
ฮะ
เลีย
บ่
หาก
มาเปล่า
แม่น
วันหนึ่งเราเดินสวนกันเราอาจจะเจอ
สูบกัญชาซุมื้อ
อ๋อ
สูบ
ต้นไม้
ไม่
ซ่าสูบซ่า
ผลไม้
ได้เลียมาไหมเนี่ย
บ่สิไปเลียทางใดเดี๋ยวนี้เลียกกแขนเจ้าของอะ
ไม่ใช่เลียนะ
ไผสิไปเลียเจ้าก็บ้าเนาะ
โอเคโอเคโอเค
เจ้าเฮ็ดหยังนี่ ยืนเล่นแบบคนรวยๆบ่
ใช่ครับ
โอ้โคตรตึงโคตรตึง
เพิ่งขายสี่แปดไปอ่ะ เจ็ดเอ็ม
อ๋อขายเฮ็ดหยังรถดีๆผมถาม
ก็ตอนแรกขายเพราะว่าไม่ได้เล่นแล้วไง
ผมนี่ผมผมนี่มีคันเดียวเนี่ยรักษาเท่าชีวิต
อ๋อ
เป็นหยังคือบ่เล่นน่ะเบื่อแล้วบ่
ไม่เล่นแล้วเพิ่งแล้วมารู้ว่าลูกตัวเองทำงานแบบนี้ว่าจะไม่เล่นแล้วด้วยเนี่ย
เอาโอ้กูกูตายกูผิดอีกแล้วกูว่ากูตายคันสกาเลตกูมันเอากูแท้มันแทงกูก่อนเลย หาว่าไปบอกพ่อว่าเฮ็ดงานน่ะ
เลียฮียายแหม่ม
เจ้าจะ
เลยหี่ยายแม่พ่อมึงอะ
โอเคบอกว่าเจ้าฮู้เองเด้อ
โอเคโอเคครับ
โอเคโอเค
แล้วไปปล้นไหมไปปล้นไหม
คนทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมแทงมีมีอาวุธไหมมีอาวุธไหม ปล้นปะ
มีอยู่นิดหน่อย
ไปไปดีไปดีไปปล้นไหม
คนใสคนใส
ฮะมีรถกากๆปะล่ะหรือว่ายังไง
รถกะกากบ่มี
รับงานเออกูมันมีงานแบบผู้ชายไหมขายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่อยากไปเป็นน่ะ
ผู้ชายขายน้ำบ่มีดอกมันต้องรอผับเปิดมันจังไปหารายได้ได้
เราโพสต์รับไม่ได้เหรอเราเราโพสต์รับงานเอ็นได้ปะ
หน้าจังผมเนี่ยครับโพสต์รับงานเอ็น
เออบอก
เจ้าฮู้ว่า
รับให้หน่อยดิ
ผู้ผู้ บ่ผู้หญิงอ่ะเจ้าเบิ่งหน้าผมไว้ผู้หญิงมันรู้จักผม
ไม่โพสต์โพสต์โพสต์รับให้หน่อยเดี๋ยวผมจ่ายเอง เงินอ่ะ หาหา
โพสต์โพสต์ว่าจังได
หาหารับจ้างเด็กเอ็นคุย feel แฟนครับ เอ็นธรรมดาไม่ไม่ใช่แบบเอ็นแบบมีอะไรกันนะแบบว่าคุย feel แฟนอะไรอย่างเงี้ย
มันโพสต์ได้บ่แบบเนี้ย
โพสต์ได้โพสต์ได้ครับมันไม่ได้แบบว่าหาเด็กไปสี่ไปเจ็บไปนู่นไปนี่บอกว่าหาเด็กเอ็นธรรมดา หาเด็กเอ็นเพื่อนคุยอย่างเงี้ย
คนที่จะเติมเต็มให้มึงได้ก็มีแค่เด็กปั๊มนั่นละต๊อด
หน้าเสื้อผมมันบ่ได้ว่า เจ้าฮู้บ่ว่าแบบคันมันมีติดต่อมามันก็สิมีแบบจังไดฮู้บ่
เด็กปั๊มนั่นแหละตอสใช่ครับ
แบบตลกอะ ติดตลกกับข้อยอะ เออคือว่าคันสมมุติมันมีคนติดต่อมามันมันสิแบบว่า
อะไรนะ
บ่จริงบ่จริงอะแบบติดตลกกับผมอะเจ้าเจ้าเห็นหน้าผมก็ฮู้อยู่ว่าผู้หญิงมันมักมองผมเป็นตัวตลกอะ
อ๋อ
เจ้าเข้าใจบ่
แต่ไม่ตลอดใช่ไหมล่ะตลกแต่ไม่
รับเฟซกูหน่อยดิ
แม่น
ตลอด
เพื่อน
แม่นแต่ผมก็ตลกอะตลกตลอดอะ แต่ ทางเที่ยก็บ่ตลก
วิลาสินี
เหรอ
ห้าร้อยเอ้ยมูนอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่กะลาดกลาง
โอ้โหยหันมาหันมา เหมือนไม่เห็นกันน่ะถ้าเป็นเหมือนไม่เห็นกันน่ะ
ฮะ ผมคุยกับพี่ซินดี้อยู่
แนวแน่นอน
นั่นน่ะนั่นน่ะมานี่มานี่นี่ทำเป็นเหมือนไม่ไม่เจอกันน่ะนี่ เร็ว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 
ทำส่งบ่ทำส่งบ่
คนไหนอะเอาฝั่งซ้ายเนี่ยปะ
ไอ้มูน เออเร็วเร็วเฮ้ยรีบมา ไอ้
อิหยังนี่
ไม่
เหี้ย
หลานหลานเจ้าบ่
ได้เล่นกับซัมเมอร์เลวหรอ
นี่หลานเจ้าบ่
อันนี้
ครับพี่อ้วน
ฮัลโหล ไอ้มูนสกาเลตสกาเลตทำงานอะไรตอนเนี้ย
ว่าไงพี่ ฮะ
เขาทำงานอะไร
ก็น่าน่าจะฟังพี่ให้ผมเดาอะน่าจะแบบรอตีปะเห็นเขาบอกว่าจะทำแก๊งกันอะมีแก๊งอะ
อ๋ออ๋อมันเออมันมีแก๊งใหม่แล้วบ่
ผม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 
อืม ไอ้ยมึงรู้ป่ะ
มันบ่รับผมอ่ะ
อะไรพี่
เขาไปทำงานเอ็นน่ะ
ใช่เหรอพี่รายการเลดอะนะ
เออ
โอ้ แล้วพี่รู้ได้ไงเนี่ยพี่รู้ได้ไงเนี่ย
ว่ากูตายกูว่ากูตาย
นี่เขาบอก ไอ้
เอ้า
ซินดี้รู้ไหมเนี่ย
ซินเหรอผมว่าน่าจะไม่รู้อ่ะพี่
เขาอยู่ไหนเนี่ย
พี่ซีดีจีเล็กอยู่
เส้นดีป่ะ ผมรู้จักอยู่เส้นดี
ไอ้มูลผับไม่เปิด
ทำเป็นไม่สนใจไอ้แม่เย็ด
ฮะ
อ้าวด่ากูเองนะทำเป็นไม่สนใจแม่เย็ดเลยเย็ดพ่อมึงอ่ะเย็ดแม่มึงอ่ะลุยกลี่
เขาบอกว่า ไอ้มูลหำไม่เปิด
ไอ้มูลถามไม่เปิด
ฮะ ไม่ไอ้ผับเปิดยังมูล
วันนี้มันพุธนี่พี่
มันมาเปิด
น่าจะเปิดมั้ง
มันเปิดทุกวันเลยวันพุธไม่ใช่หรอ
วันพุธเขาบอกวันพุธ
ก็นี่วันพุธนี่
เออ ก็ใช่ไงก็วันนี้วันพุธไง
อ๋อ นั่นไม่เห็นเปิดเลยร้านนั้น
เด็กไม่พอหรือเปล่า
ห้าทุ่มแล้วเที่ยงคืนแล้ว
เด็กไม่พอ ทำไมอะพี่พี่ไปดูมาแล้วเหรอว่าไม่เจออะ
กูไปเปิดมากูไปดูมาแล้วเขาพากูไปเนี่ย
ใช่เหรอ โอ้ไม่เปิดเหรอแย่เสียดายว่ะ
เฮ้ยกูอยากได้เบอร์ว่ะมึงมีเบอร์จงเบอร์เจ้ไหม
มันเจอเบอร์เจ้ก็แหละพี่ตรงป้ายตรงนั้นแหละนั่นน่ะเบอร์เจ้อะ
มันโทรมารับวะโทรมารับเลย
เห็นเขาบอกว่าเขาเขาเขาไม่ได้รับข้างนอกนะพี่เขารับแค่ในผับ
แมนแมนมันสิจบแค่ในผับสมมุติเนี่ยมันบ่ไปข้างนอก
เขาน่าจะไม่รับข้างนอก
ไม่ไอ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 มูลหาเด็กN ให้พี่ดิ แบบคุย feel แฟนอะมีเงินหนาแค่นั้นแหละ
feel แฟนกันหนาพี่พบดิสเลยพี่ หา feel แฟนกันหนาเนี่ยหนาจริงเหรอพี่มีเงินเท่าไหร่อ่ะ
เออหาเด็ก N คุยสนุกหาเด็ก
คุยสนุก
N คุยสนุก feel แฟนเงินหนา
พี่การเด็ดเลยไป
เออ
แล้วจบ
อยู่ไหนลูกกูเออลูกเดี๋ยวอาจจะมีมงมีอะไรกันนี่ไง
ฮะ
เขาอยู่ไหมอะโทรหาเขาดี
พี่การเด็ดอะนะ
อืม
แบบแบบหาเบอร์แป๊บไม่ไม่ผมไม่ได้เข้ามานาน
ต๊ะบอกหนึ่งพันตีหนึ่งสองพันตีสองสามพันตีสามไรงี้
โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะ ถ้าเที่ยงคืนนี่ผมจะลงแล้วถ้าตีหนึ่งพันหนึ่งแล้วกัน
เจ๊กูไม่รู้อ่ะพี่ผมไม่ได้เข้ามานาน
มีใครป่าไหม ใครนินทากูอย่าให้กูรู้
เอ้ยพี่ต่อพี่
ว่า
พี่ได้เข้าโอดินมาพี่
ยังไม่ได้เข้าเลยตอนนี้กำลังหาสี่หาเย็ดเนี่ย
อุ้ย เออผมผมเจอตำรวจคนหนึ่งอ่ะมันชื่อคาลิฟามันมันจ่ายเงินให้ประชาชนให้มันให้เสียงอ่ะ
เออ
ไปปะ
เขาสตีนนะพี่
ลูกพี่สนใจว่าคอยหาได้แล้วคนหนึ่ง
เนี่ยชิบหายเลย
อ่าเข้าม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 า
อ่าแล้วแต่จะไปคุยเอาเองเด้อหมู่ผมหมู่ผม
อะไรอ่ะ
สวยไหมสวย
ผมบอกให้มันมากกันแหละจะเบิ่งเอาดีกว่าจะเบิ่งเอาดีกว่า
ไอ้มูลช่วยพี่เลือกด้วย
มามีคนเดียวมีคนเดียวมีคนเดียว
คน คนเดียวอ่า
เอาเลือกเอาขั้นถือใจกะแล้วแต่เจ้าสิจะแต่ง
อ้าว เออ เอ๊ะจบได้ไหมเนี่ยคนนี้จบได้ปะ
จบมีหยัง
จบอ่ะจบอ่ะจบเลยอ่ะ
จะบ่ฮู้เจ้าต้องไปคุยกับมันเองอ่ะผมบ่ฮู้ว่ามันเฮ็ดถึงขั้นใดอ่ะผมบ่ฮู้แต่แบบ เราคุยกับมันเองอ่ะผมบ่ฮู้แต่แต่แต่มันมันเป็นสายสาย
โอเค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 
ซัมเมอร์ดูมึงอยู่ลูกกระหรี่
คุยอ่ะส่วนมากมันเป็นสายคุย
นี่ไง
โอ
เอา
ช้าง
feel แฟนเลย
เคโอเค
ง่ายๆว่า
ใหญ่
ผับผับผมกับผับนู่นมันมันมันบ่คือกันเด้ผับนู่นเขาใส่สุดอันผับผมอ่ะเขาสิแบบว่าเน้นคุย คุยเล่น
อ๋อ
คือไม่เหมือนกันใช่ไหม
บ่บ่บ่เขาคุยแบบคุยสบายคุยชวน
อันนั้นเน้นสี่
นั่นไงเหมือน
คุยอย่างเดียว
ใช่ไหม
กูเจอตอเดี๋ยวมา
บ่บ่ได้บ่ถึงไม่ถึงขั้นนั้นบ่ถึงบ่ถึง
เจอกันเลย
เฮ้ยนั่นสกาเลต
เอาแล้ว
เอาหวัดดี นี่นี่ครับ
สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับ
นะครับคุณตอด เพื่อนผมเพื่อนผม
ว้ายป๊าป๊า
โอ้โห
ป๊าปะเนี่ย
ไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้สักสักเต็มหลังเลยเหรอเดี๋ยวนี้ไปทำอะไร
ไม่ได้
เอดเฟ
มา
เอาก็แบบไออยากเป็นแบบผู้หญิงสไตล์แบดแบดอะไรอย่างเงี้ยตามตาม
ซกูมาให้ห้าร้อย
โทรบ่รับเนาะโทรบ่รับเนาะ
ป๊าไง อุ้ยคิดถึงจังเลยอะหายไปตั้งนานไปไหนมา
เอาเฟซมาเดี๋ยวแกแอดไปห้าร้อยโอนมาปุ๊บพร้อมเฟซเลย
ไปหายไปไหน หมายถึงว่า คำเหล่าโทรบ่รับอ่ะ
หมายถึงจากาเลตหายไปใส่
สกาเลตเจอเรื่องข้างนอกหนักนิดหน่อยอะค่ะเรื่องนอกโลกก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เข้า
อ๋อ แล้วแล้วไปไปทำอะไรมาเหรอทำไมสักเต็มหลังเลยอ่ะใครไปสั่งมาให้
เอาไม่ ฮะ
แล้วทำไมไม่แต่งตัวอย่างเงี้ยเนี่ยพี่เนี่ย
เออ
ทำไมอะไม่ก็ <laughs> ก็
อุ้ยอุ้ยมีคนค่ะโดนโถมว่ามีคนโดนโถมมีคนโดน
ก็หนูเห็นว่ามัน หนู
เออ
โถม
ไอไอ
หนูเห็นว่ามันเท่ด
แบบมันเห็นีว่าพ่อไม่อยู่ก็เลยแบบนิดนึงแล้วกัน
สกาเลต ขอขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
ใช่เหรอไหนวะทำไมมันมันแปลกๆอะรู้สึกรู้สึกแปลก
ทำไมอะ
บ่ฮู้บ่ฮู้ขอโทษ
ๆทำไมไปแต่งตัวอย่างเงี้ยเนี่ย
ทำไมทำอะไรกันอะ ไม่ก็หนูก็หนูเนาะ
ไม่เราไปทำอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
พี่พี่พี่ไปก่อคดีไว้ป่ะพี่
ไม่ไม่เคยทำอะไร
ใช่
คำคำเหลาบ่ฮู้คำเหลาบ่ฮู้บ่ฮู้
เลย ไม่ป๊าป๊าหนูคิดหนูหนูหนูคิดถึงป๊าถึงขนาดหนูบินไปหาป๊าที่นู่นเลยนะ
คำเหลาบ่ฮู้อีหลี
จริงๆหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยหนูแบบว่าแวะไปหาป๊าด้วยแต่เขาบอกว่าป๊าไปเกณฑ์ทหาร
หรอ แล้วแล้วเขาแล้วแล้วมีคนบอกว่าหนูไปทำแบบอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่ไม่เคยค่ะไม่เคยทำอะไรไม่ดีเ
คดุงคดีอะไร
ลูกกูทำงาน
ลย
เงี้ย
PR
ใครพูดหรอ
เฮ้ย
ไม่เคยทำอะไรเลย แล้วคำเหล่าคำเหล่าไปไหนอะ
เอ้ย ได้ไปแบบว่า <coughs> อ่ะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรครับก็ดันอาวงอาวุธแล้วก็แบบ เฉยๆครับไม่ได้ทำอะไร
ไม้บวกห้าหรอพี่
เอ็งบอกห้าแล้ว
เฮ้ย
เอาดีๆไปทำอะไรเนาะมูลเนาะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้มูลชอบไหม
เออทำทำทำไมมีเงินวะ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ม
ทำไมเงินเงินเยอะแปลกๆวะเห็นเขาบอกว่าขั้นต่ำมันเจ็ดล้านเลยนะ
ี ไม่มี
คนดวงซวยๆอ่ะ
ใช่
บางเดเอทมาไอ้หน้าหี
ไม่ได้เจ็ดล้านหนูตีแค่
นี่หยังว่ากูอยากเปิดกาชาว่าหาขวา
อะไรโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันดูดีจังอ่ะผมไม่ได้เข้ามานานอ่ะ
เพิ่งอัพวันเนี้ย
ไปไปเป็นรูปโปรไฟล์ผมได้ไหมห้าร้อยอ่ะ
อ๋อ โหดูดีอ่ะ
ได้เข้ามาเลยเหมือนกันเนี่ยเพิ่งเข้าเอ้ยใครยังเปิดอะไรอยู่เนี่ย
รูปโปรไฟล์อ่ะ ไอ้มูล
ว่าไงว่าไง
ถ้ามีตังค์ก็จะไปหาทำอาชีพแบบนั้นเด้อพ่อขอเลยมูลลูกรัก
<laughs> อะไรอะป๊าหนูก็
อะไร
พี่ผมผมผมไม่ทำอยู่แล้วพี่
หนูไม่ได้หนูไปเดินหนูไปเดินเล่นเฉยๆหนูไม่เคยทำ
ผมไม่เคยอะพี่ไม่ไม่เคยคิดที่จะทำมาดิ
เป็นรูปโปรไฟล์ล่าสุดเด้อ
ไม่ไม่เคยทำค่ะ
แบบมันแบบมันเลวอะพี่
อืมทำให้พ่อเสียหน้าด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
เออจริงพี่อันนี้ผมเห็นด้วย
ไม่ ไม่เคยทำ ไอ้คำเหลา
แล้วแล้วเรารู้เหรอว่าเคยทำอะไร
อันนี้อันนี้มูดเห็นด้วยอันนี้มูดเห็นด้วย
เอออหย่างอหย่างอ่ะกูบ่ฮู้อย่าเฝ้าฟังกูก่อน
อะเขายังไม่ได้พูดเลยนะ
ทำอะไร
อุ้ยมีปากฉลามมีมีปากฉลามอีกเล่มมาตังจาก
ฟังกูก่อน
โอ้โห
ไหนอีกเนี่ย โอ้โห
มีไม้พูสอง
เอา
ฟัง
อันเออ
เอาเอา
ก่อนฟังก่อนฟัง
ได้
โอ้โหไม้พูสองอันเอาตังมาจาก
ก่อน
โอ้โห
ไหนอีกเนี่ยเยอะ
เรื่องมันเป็น
ก็
แยะเนี่ย
หนูเติมหนูหนูเติม
เรื่องมันเป็นจังซี่
มีสิบล้านอ่ะ
กาชาหนูเติมกาชา
<laughs>
ฟังก่อนสกาเลตเรื่องมันเป็นจังซี่เขาเขามาให้คำเหลาพาไปเที่ยวผับแล้วบัดนี้
แล้วไม่
เขาให้ให้คำเหลาหาหาเด็กแล้วบัดนี้คำเหลาบ่ฮู้ว่าสกาเลตอ่ะเป็นลูกเขา
กดเต็มจอแล้ว
ไอ้
บอกไป
ดูให้
เขา
บอกมาเขา
สนุกนะ
แหละ
บอกว่า
คนดูอย่าเปิดแชทอ่านมีแต่พวกเรื้อนเวลา
บอกไปบอกมาเขาบอกว่าสกาเลตเป็นลูกเลยขอโทษ
คน
นี้
ขอโทษขอโทษเขา
คนคนคนละสกาเลตหรือเปล่าในเมืองนี้มีสกาเลตตั้งสามสี่คน
โอ้โห
อ๋อ
จริงที่พูดมาก็ไม่เห็นผล
คำเหลาบ่ฮู้
<coughs> คิดดีๆนะ
ก็สกาเลตที่เป็นแฟนคำเหลาไง
รถตัวกัน
หนูไม่เคย <laughs> ป้าเชื่อป้ามองตาหนู
พี่มาลีวันนี้วันเกิดผมเบิร์ธเดย์ดังๆได้ไหมพี่นะครับพี่ชาย
หนู หนูหนูแบบลูกป้าเลยนะเว้ย
Happy Birthday ครับน้องชายเดี๋ยวผมรับ add เฟซคนนั้นกันรูปโปรไฟล์นะ
นั่นเงียบเลยถึงกับเงียบสงสัยช็อกชัวร์
ถ้าไว้มันท่าไหนนะ
ยังไม่มีนะยังยังไม่มีมาเม้นเลยน้องมาเม้นหน่อยดิ
กูว่ารับ
ไม่ได้ลาฟังอยู่ครับแค่แบบว่าส stun ไงงงว่าเออแบบเสียใจนิดนึงไอ้เหี้ย
โอ้ยป้าหนูไม่หนูหนูหนูแค่สนุกสนุกกันหนูไม่ได้ทำอะไรแล้วหนูก็แค่ไปหักอกผู้ชายเล่นเฉย
อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
แล้วหักอกคำเหลาด้วยหรือเปล่าคำเหลาเสียใจนะเนี่ย
ไอ้มูลรับได้ไหมไอ้มูล
เอออันหาเรื่องหาเรื่องให้กูอีกแล้วหาเรื่องให้กูแล้ว
รับรับไม่ได้อะพี่ ผมผมรับไม่ได้อะ
ก็คำเหลาเป็นแฟนสกาเลตอ่ะ
เอาหาเรื่องให้กูแล้วเออ
ๆฮะ ไม่ใช่ไม่ใช
แมน่ ว่าแมน
เห็นเวลาแบบอยู่ที่อันนั้นชอบแบบเรียกว่าเรียก
เป็นหมู่กันเป็นหมู่กัน
เรียกคำเหลาว่าที่รักที่รักเงี้ย
เป็นหมู่กันเป็นหมู่กันเจ้าฟังเจ้าฟังเป็นหมู่กัน
กูแข็งว่ะ แข็งลูกซี
แบ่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 
นี่นี่เราเยาะเย้ยป้าเราอีกเหรอ
ลูกตัวเอง
ไม่ใช่หนู
ป้าเราโกรธอยู่แล้วทำท่าทางเยาะเย้ยเหรอ
หนู หนู หนูหาท่าไว้
เกินไปหรือเปล่า
หนูหนูหาท่าไว้ไม่เจอ
นี่เราเราแบบโยกโยกใส่ป้าเลยเหรอ
<laughs> แข็ง <sighs> ปวดว่ะปวดใจว่ะเนาะมูล
เปิดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน
อย่า อย่าอย่าอย่า
มูลไปฟาร์มไหม
อุ้ยอุ้ยปล่อยซึมเลยปล่อยลูกซึม
ได้พี่ไปฟาร์มไปฟาร์มหาเงิน
เออ
แค่นั้นแหละ
ไม่เอาป้าไม่เอานี่ก็ซึมซึมมาหลายเดือนแล้วป้าไม่อยู่อ่ะไม่เอาไม่ซึมแล้วขอโทษครับหนอดู
ดูอ่ะมารู้ทีหลังดูแล้วแบบว่าโหแบบไปทำงานอย่างนั้นอีกแล้วผู้ชายคนอื่นมาตรงมาตอมอีก
ป้าหนูขอโท
อ่ะอันนี้อันนี้ป๋าเลี้ยงมาป๋าก็อยากได้เองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ษ
ฮะ
ฮะ
เอา
อาขวเฮ
เออหยอก
เลี้ยงและเพื่อนรัก
้ ยเจ้านี่มันอันตรายเนาะ
ขออนุญาตนะ นี่นี่ลูกไงนี่ลูกน่ะน่ะลูก
ปัง
อ่า
อันนี้อันนี้ก็รับไม่ได้เหมือนกัน
เวลาเพื่อนรักไหนวะ
อันนี้รับไม่ได้วะอันนี้รับไม่ได้เลย
อันนี้รับว่าได้แห้งหนักก็ก็เดิมเลย
อ่ะอันนี้หนักเลยอันนี้รับไม่ได้อะ
เอา
อันนี้อันนี้เจ้าหวงได้เนี่ยเจ้าหวงไว้ <laughs> ไว้เจ้าของได้เนี่ยเอออันตรายว่ะ
ไหน ไม่เห็นนะไม่เห็นนะครับเคอะไรอะรูปโปรไฟล์ผมนะ
ไม่แต่เขาบอกว่าป๊าไปมีลูกเยอะแยะเลยนะอยู่ที่นู่น
แสดงว่าทำผู้หญิงท้องเยอะชัวร์งี้
ไม่มีครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีคนบอกว่าป๊าไปมีลูกเยอะแยะเลยไอเล็ดแบบเป็นหมาหัวเน่าอ่ะ
ไม่เป็นหรอก
หนูอุตส่าห์ไปหาป๊าแล้วก็ไม่เจอด้วย
อ๋อบาร์วันไปวันที่สิบห้าดิจองตั๋วไว้
อืมงั้นเดี๋ยวหนูจะรอต้อนรับ
เอ้ยสิบสามนี่สิบสามนี่
อุ้ยสิบสามหนูก็อยู่รอต้อนรับ
แต่แต่ไปทำนั้นมาโอเคแล้วแต่อันนี้อันนี้ไม่ปลื้มจริงๆมีคนไปตัดหน้าก่อนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
จริง
น้ำมูลเนาะ
จริงจริงจริงอันนี้เห็นด้วย
ไม่เห็นวันน้องชายจริงๆสาระเนี่ยพี่รอดูในโทรศัพท์เนี่ยรูปโปรไฟล์พี่นะ
ที่พูดมาก็มีเหตุผล
งาน
อันนี้ก็น่าคิด
ไม่เจอไม่เจอจริงๆอะไรเคอะไรสักอย่างอะ
โอ้ยอิจฉาคนได้เปิดกาชาวะ
ไปเป็นอันนั้นดิไปสอบใหม่ดิ <laughs> ฉันไม่ไปกัน
ด่าไอเหี้ยอิดหน่อยครับ
<sighs> มูลไปไปหาฟงหาฟาร์มกันเถอะ
เออไปไปหาหาจีเหล็กทำงานวนดีกว่าไป
อืม
เออ <laughs> ทำงาน
ใจเย็นเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะ
ใจใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันไอ้สกาเลตเอ็นพ่อจบจบ
ไม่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 อยากทำงานแบบแปลกแปลกแปลกๆอ่ะ
พ่อจะได้ไม่ต้องเสียใจ
ไม่อยากทำอ่ะ
ไม่หนูหนูหนูก็หนูไม่ได้ทำแล้วไงแค่วันสองวันเอง
พ่อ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  แล้วพ่อเลี้ยงมาพ่อยังไม่ได้ได้เองเลยพ่องงตรงเนี้ย แต่คนอื่นได้คุยก่อน
สี่ลูกโชว์
อุ้ยอันนี้อันนี้
เออขออนุญาต
หน่อย
รับไม่ได้เหมือนกัน
หลบนะอันนี้ขออนุญาตหลบนะอันนี้รับไม่ได้วะ
บางทีก็เกินไปบางทีก็เกินไปป้าโอ้โห
ตีลูกชน
นี่ลูกเองไงลูกเองหนูรู้แหละว่าน่ารักอ่ะเออ
แค่นั้นแหละป้า ป้าเลี้ยงมาป้าก็อยากเออนี่ก่อนไม่อยากให้เชื้อไขไปอยู่กับที่อื่นอยากให้อยู่แค่ตรงนี้
<laughs> กูกลัวว่ะแม่ง
หืม
อืม
บาง
กูไปก่อน้
โอ พอนี่อันตรายกว่าคน
ไม่
อ่า
ธรรมดาอีกนะ
แบบไม่ไม่ไม่ต้องสงสัยนะว่าไอเลดได้เชื้อใครมาดีเอ็นเอมันฟ้อง
ยิ่งกว่าสเต็ป
เนี่ยแหละเนี่ยแหละนี่แหละคิด
อยู่
ดีเอ็นเอมันแรงว่ะ
ออกแล้ว
สเต็ปห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
อืมสเต็ปแบบห้าร้อยเปอร์เซ็นต์อะเกินเกินอะ
กูรักมึงนะมึงรักกูไหม
ฮ่าฮ่า
กูรักมึงนะมึงรักกูไหมรักครับ เบื่อว่ะมูลเอาเถอะ
แต่พี่แบบจีเหล็กก็พี่ไปไปจีเหล็กดีกว่า
เอ้ยจริง
ไป
ไปเนาะ
อันนี้จริงเกินไปมุ้ย
ไปทำฟาร์มละ
สาบานว่าจะทำจีเหล็ก ถ้าชวนไปปงไปปล้นอะไรอย่างงี้ยังจะนี่กว่าอีก
ไม่มีไม่มีไม่เคยทำ
ไม่มีครับ
เออไปป้อนกันปะสกาเลต
ครับไม่เคยทำไม่เคยทำครับ
เออ
ไปปะไปปะไปปะ
ไม่เคยทำไม่เคยไม่เคยทำครับ
ป้าไปเถอะ
ไปมูลปะไม่ไปครับไปทำเออไปหาทำงานดีๆกัน
งานงานทุจริตไม่เคยทำครับ
โอ้
เถอะ
สุดงานสุจริตนะครับเคยทำปะ
เฮ้ย
ไปปะไปปะ
เออ
เคย
สกาเลต
ใจมากใจมากหัวแดง
ทำปะเคยทำปะงานสุจริตอะ
เดี๋ยว
ใจมากคำเหล่าคำ
เจอกันเจอกันลูกพี่ไปแล้ว
สกาเลตป้นปลาเองก่อนเลยปะ
ฮะ
ไปหาหานี่ดีกว่าครับ
จบจบ
ไม่เอา
งานสุจริตอะ
มา ดูดิ
งานงานบุญงานบนอะไรเงี้ย
โคตร ใช่ โคตรเสียใจไอ้เหี้ย
จริง